เฮ้ยตาม เจ็ดเค เอาดิ เอาดิ ช่อนนะ อยู่ปะวะ อือ ช่อนใหญ่ครับผม เฮ้ยไอโดว่ะ เออเฮ้ย ไม่เล็กเนี่ยวิน อุ้ยใหญ่ ใหญ่จริงเพื่อนๆดูดิ อุ้ยวิน โอ้โห มีตัวเยอะนี่หว่า
เฮ้ยพี่มันตาม
ตามตามแกว่งไปเอ้ยอยู่ใจเย็น โอ้ย อืม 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 โอ้ยใหญ่อีกแล้ววิน ทุกคนโอ้ย ห้าแน่นอนทุกคนตัวนี้ดู ยังดู ยังดู โดนเงย เนี่ยมันนี่ปลาโดดเลย นี่ไงไม่โดนไม่โดน สวยวินโอ้โห คุณจะหมานเกินไปแล้วเนี่ย ฮะ โอ้โหตะโขง
ตกใจเลยอ่ะ
ตะโขงเต็มปาก
ใจสั่นเลยอ่ะ
อยู่ครับ มาลูกไอ้เชี่ยหลุด ไอ้เชี่ยเอ้ย เฮ้ยยังตามอยู่เลยโอ้โหยังดูครับทุกคน สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้ผมมาเยือนถิ่นไกลนะครับผมถิ่นของแจ็คกี้กับคุณยูนะครับผม
ถิ่นแจ็คกี้ครับ
ถิ่นแจ็คกี้เหรอ
ถิ่นแจ็คกี้ครับ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเย็นถ้าถ้ารอดเดี๋ยวเป็นถิ่นผม
เออ แล้วแล้วถ้าเกิดพี่รอดนี่เป็นถิ่นพี่เลยนะ
ใช่เป็นถิ่นพี่เลยครับพี่
เช็คอินเลยนะ
เช็คอินเลย
ไปทุกคนวันนี้เรามาตะลุยที่บางค้าไม่อ่อนล้าแน่นอนนะครับ
อื
ตามชมกันทุกคน
ม ผมเลยอย่างชอบเลย ไม่อ่อนล้าแน่นอน
เออ
เดี๋ยวค่อยหย่อนเอาได้
ได้ได้
ได้ไหมครับพี่
อือหือ วินหวดก็ไม่ได้ไหมน่ะ
หมดหมดเลย
เฮ้ยมีปลาน่ะ ช่อน จะตียังไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะ
ตีเลย
เบี้ยว อุ้ย โอ้ยเหี้ยโคตรใหญ่ ไอตัวไม่ใหญ่อะไซโลไอตัวที่จิบนั่นแหละ อยู่วะโดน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  อืม
ยกคนขึ้นบก
หลุดไปแล้วมั้ง หลุดไปแล้ว เฮ้ยยังเบ็ดยังไม่เปิดเลย พบปลาดุ เอาอีก โอ้โหทุกคนแม่งดุว่ะ
จริงมั้ง
ไม่โดนว่ะเฮ้ยมันกัดยังไงของมันวะ
ตื่นเต้นไปหน่อยไม่ค่อยมีอะไรกิน
อุ้ย โคตรใหญ่เลย ทำไมมันกัดกันไม่ค่อยจะโดนวะ มีนี่หว่า เหมือนดำๆด้วยไหมวิน มากเลยอย่างในเนี้ย เฮ้ยตาม เจ็ดเค เอาดิ เอาดิ ช่อนเหรอ อยู่ปะวะ อืม ช่อนใหญ่ครับผม เฮ้ยไอโดว่ะ ไอโดครับผม ปิดไกลก่อน เออ ตามมาดูด เออ โอ้โห ตามมาดูดเลยนะตั้งไกล โอ้โห เออเฮ้ย ไม่เล็กเนี่ยวิน อุ้ยใหญ่ จะหลุดแล้ววินจะหลุดแล้ว เรียบร้อยครับผม ตามมาดูดแบบนึกว่าเล็กนะครับ นึกว่าปลาช่อนด้วยซ้ำ
โอ้ยไซส์
yes อุ้ย พี่กาดแล้วแม่งต้องมีว่ะวินในเนี้ย โอ้โห ใหญ่จริงเพื่อนๆดูดิ กัดเจอรี่สีน้ำเงินกากเพชรแดงนะทุกคน โอ้รอดจนได้ครับที่นี่บางค้านะครับ สายห้าแน่นอนครับตัวนี้เพื่อนๆไป
มันลูกเลย
ตึงนี้ที่บางค้านะครับผม โอ้โห คราวนี้ก็ คลายความกดดันไปได้หน่อยแล้วครับ เพราะว่า ลำคุณยูกับคุณจากกี้เขา รอดกันแล้วนะ ตอนนี้ก็ ลุ้นให้ท้ายเรือผมนะครับคุณวินนะครับรอดสักทีนะ กี้ผมนึกว่าปลาช่อนนะทุกคนจริงๆเลย ส่งเป็นลูกเลยอะ พอวัดมาเท่านั้นแหละโอ้โห ไปคราวนี้เราสีขาวกันครับไปลุย อุ้ยวิน โอ้โห มีตัวเยอะนี่หว่า
โอ้ยเฮียมันตาม
ตามตามแกว่งไปเอ้ยอยู่วินโอ้สวยเฮีย
ไอ้เหี้ย
เต็มข้อแล้วนะ
เฮ้ย
เฮ้ยดุว่ะ
เฮีย
นี่ช็อตต่อเนื่องเลยนะทุกคน โอ้โหวิน ถ้ารอดนี่คือสบายใจเลยนะ พี่ว่ามีหลายตัวไป
มีไซส์ด้วยอ่ะ
เออเราหากันต่อไป
โอ้ ย
หรือแม่งอยู่กันแค่ปากคลองวะ โหแต่ข้างในก็สวยวินดูดิ ไหนๆเข้ามาแล้วนะ ดีกว่าไปลุยน้ำแรงๆข้างนอกอะ่ะ
ดีกว่าเยอะเลย
อุ้ย วินซ้ำเร็ว ปลาป่า เอาหางไปกินสวยวินโอ้โหเฮียดุ
เอาหางไปแก้วอิ่มแล้วมั้งเนี่ย
เหมือนกัน ดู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 พอปลาดุ โอ้โหเอาหางไปกินสองคนเลยนะทุกคน
เพราะมันเป็นเซเลย
ดุดุไอ้นี่มันดุเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อก่อน พี่ว่ามันเอาอีกวินเปลี่ยนเหยื่อ ไม่มีหางมันก็กัดแหละทุกคนแต่ขี้เกียจเคาะเมื่อย โอ้ช็อตนี้วินไม่ได้ตัว
ไม่ได้สักช็อตอะ
เออ ใจเย็น อุ้ย อุ้ย อืม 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 โอ้ยใหญ่อีกแล้ววิน ทุกคนโอ้ย มาอีกแล้วจ้ะมาอีกแล้วครับ อ๋อมุดมุด โอ้ยกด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  โอ้โห มันใช่ตัวเล็กนั้นปะวะ โอ้โห โอ้ย โอ้ย แรงอย่างดีอะทุกคน เหลือเชื่อทุกคนแต้มที่สอง
ไซส์พอกันเลยว่ะ
แต้มที่สองไซส์พอกันและสีเดียวกัน นี่ทุกคน เจอรี่สีขาวหลุดพอดีนะครับ ถ้าช้อนช้าอย่างนี้ก็มีสิทธิ์หลุดได้เสมอนะ เจอรี่สีขาวทุกคน แต้มที่สองครับ ไซส์ห้าเหมือนกัน ห้าแน่นอนทุกคนตัวนี้ดู โอ้โหยังดุ สวยงามเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะ yes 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 เจอรี่ใช้แล้วมันก็จะปรีเข้าใส่อะวิน <laughs>
มันเป็นบางคนหรือเปล่า
เอ้ยเดี๋ยวก็ต้องโดน หูใหญ่จริงเพื่อนดู โอ้โหดูดิสองมือกำไม่มิดอ่ะ คาวเก่ายังไม่ทันจางนะทุกคน
เอ้ยเหม็นเหม็น
<laughs> ไปขอบใจมากลูก
หูที่หนาตึกเลย
เออ โอ้โห ชะโดบางค้า บ้าไปแล้ว มีแต่แตะหกโลนะไอ้เมื่อกี้ วินว่าใกล้เคียงไหม
ใช่เลยอ่ะ
เดินหน้าต่อ บ้าไปแล้ว อืม อุ้ยตาม ปลาจิบทุกคน มันเดือดไปไหมวะ อาวิน ดุไปไหมเนี่ย โอ้โห เหลือเชื่อผมเพิ่งจะเกี่ยวเหยื่อแล้วก็เดินเรือมาเนี่ยโอ้โหสุดจัดเลยปลาในนี้ ปากคลอง อุ้ยวินตี โอ้เฮียกันที่โดน ปากคลองปากคลอง
เหี้ยตอม ตอมอยู่เรือเลย
เออแกว่งไหมแกว่งไหม ดูดูไอหานี่ดู เผลอๆวัดมาแม่งไซส์นั้นอีก
ใช่ไซส์เดียวกันเลยเห็นเลย
จริงเหรอ
ใช่
อุ้ย อยู่วะ ปิดไกด์ก่อน ปล่อยไอ้ห่า ปล่อยติดเล่นไปหน่อย โอ้โห ติดเล่นไปหน่อยทุกคน ยังดุ ยังดุ โดนเงอะ
ขาดตัว
โอ้โห
ขาเลย
เจ็บข้อมือเลยว่ะ ตัวนี้ไซส์สองกว่าครับเพื่อนๆดุมาก แต้มที่สามครับเพื่อนๆสุดตีน
ก็มีไซส์อีกอะ
โอ้โห มันจะดุอะไรเบอร์นี้ครับ บางค้าบ้าไปแล้วจริงๆนะผมตัวนี้ไซส์สองต้องมีเพื่อนๆโอ้เจอรี่ปีเข้าใส่ครับสุดเถื่อนชะโดบางค้า โอ้เถื่อนมากทุกคน บันเทิงครับ ไปลูก ดุดุอย่างนี้ต้อง เลี้ยงไว้ โคตรเถื่อน อุ้ยเอาอีกแล้ว ไม่อยู่วินซ้ำเร็ว กัดแน่อย่างเงี้ยอุ้ยตาม ดูดู ดุจัด แต่ละตัว มีโดอยู่ตรงนู้น วินเห็นวงน้ำอ่ะ อ๋อนี่จะออกปากคลองใหญ่แล้วนี่
เออว่ะ
วินตีไปอีกขวามือข้างหน้า ลูดยาวๆชิดๆเออ เนี่ยมัน นี่ปลาโดดเลย นี่ไงไม่โดนไม่โดน สวยวินเอาใหม่เอาใหม่เร็วเร็วเร็ว มันจิบพี่เห็นมันจิบ ช้าไว้ พี่ถอยก่อนพี่ถอยก่อน ตีย้ำไป เนี่ยจะขับมาบอกว่าให้ว่าเข้าไปหมายพี่ดีกว่า
อย่าบอกว่าพี่เข้าไปในคลองเมื่อกี้
ใช่
ผมก็เข้าไปได้มาตัวหนึ่ง
ใหญ่ไหม
เข้าไปประมาณ ห้าร้อยเมตร แล้วผมคิดว่าพี่ไปนู่นกัน ผมก็เลยออกมา
พี่อยู่ข้างใน
จัดดีไหม
เละอะ
ถล่มทลาย
ได้กี่ตัว
ได้มาสาม
สุดยอด
แจ็คได้กี่ตัวแล้ว
ได้มา ชะโดได้สามปลาช่อนได้สาม
อื้อหือ
ช่อนได้ยังไงอะ
เนี่ยพี่
เนี่ยตีอย่างเงี้ยอะ
ตีหมายอย่างเงี้ยหาตีหมายอย่างเงี้ยแสดงว่าปลาเข้าไปอยู่นะน้ำมันดีกว่าข้างนอกน้ำมันใส
ดีกว่าใช่
แล้วไซส์หกเลยนะ
ที่พี่ได้เหรอ
ไซส์งี้นะ
ใส่แม่ง
ไซส์ได้ไซส์ห้าไซส์หกอ่ะสองตัวแล้วก็ไซส์สองโลตัวหนึ่งและไอ้ที่แม่งตามมาไม่โดนกัดวินไม่รู้กี่ที
เฮ้ย แล้วออกมาไหมอ่ะ
กะพักก่อนเดี๋ยวก็รอเงียบก่อนเมื่อกี้เดือดแล้ว
อ๋อ เมื่อกี้เดือดแล้ว
เดือดจริง
เอ้ย เดี๋ยวไปเดี๋ยวเขา
ไปเดี๋ยวเข้าไป อุ้ยอยู่วิน ทำไมไม่อยู่ เย็ดแค่ เกิดอะไรขึ้นกับวิน
เข้าพอดีเบ็ดเลยนะเนี่ย แต่แต่ไม่เปิดอ่ะ
โอ้โห อยู่วินสวยงาม อุ้ยเฮียอะไรเนี่ย ยังใหญ่อีกแล้ววิน
เฮ้ย
แต่เหมือนจังหวะวัดวินยัง เบาไปหน่อย
พี่มันจะมา
นั่นไง อยู่ พอละวินพอละอัดเลย โอ้
รีบแล้ว
ไซโลได้ ถึงไหมไม่ถึง
เจ็ดโลด้วยโอ้โหเข้า
ไม่เป็นไรเอาเลิกเอาชัยไว้ก่อนวิน เรียบร้อยครับ แต้มน้อยๆของวินมาจนได้ เออ แม่พลาดใหญ่มาสอยเล็กนี่หว่า
อืม ถนัดเลย
<sighs> โอเคครับถือว่า นับหนึ่งนะครับของวินก็ กัดยับแต่ก็เพิ่งนับแต้มนะ โอ้โหอยู่อีกแล้วครับผมพอวินพอ โอเค อันนี้ได้ไซส์หน่อยครับผม โอเควินได้ไซส์หน่อย โอ้โห โอเควิน มาคุณทำสำเร็จ
โอ้ย
สำเร็จคุณสำเร็จคุณสำเร็จแล้วครับผม ปลาอยู่อย่างเงี้ยเพื่อนๆ ไม่ได้อยู่ในซุ้มนะ แม่งอยู่ริมๆอย่างเงี้ยงงเลย โอเคเดี๋ยวให้วินจัดการ ตัวเองก่อนครับ โอ้โห คุณยูซัดแล้วนะคุณยูนี่กดหลาย หลายแต้มมากแล้วนะวันนี้ ไซส์ดีด้วย ปลาอยู่แต่ฝั่งนี้นะ โอ้โห คุณจะหมานเกินไปแล้วเนี่ย ฮะ โอ้โหตะโขง
ตกใจเลยอ่ะ
ตะโขงเต็มปาก
ใจสั่นเลยอ่ะ ทะลุด้วยเรียบร้อยตัวนี้มีเท่าไหร่
อืม
อะไรดี
มันไซส์เท่ากันหมดเลย
ก็ห้ากว่ากว่า
เนาะ
ครับ
ไม่มีเล็กเลยวันเนี้ย
อือ
พี่หนิงก็โดนไซส์นี้นะ
ใช่สองตัวแล้วก็ไซส์เล็กตัว
ไม่น่าจะเชื่อเลยตีมาตั้งหลายรอบแล้วเพิ่งจะมากัดรอบนี้
ทำไมคุณหมานเยี่ยงนี้เนี่ย
เพิ่งจะเป็นวันนี้แหละ
โอ้โหแน่นอนจริงๆวันนี้ปลาไซส์นี้ไซส์ดีนะเขียวๆ
ทั้งนั้นเลยนะ
อยู่ครับ มาลูกไอ้เชี่ยหลุด ไอ้เชี่ยเอ้ย เฮ้ยยังตามอยู่เลยโอ้โหยังดูครับทุกคน โอ้โหยังดู เอ๊ะ ยังดูอ่ะหลุดแล้วซ้ำอีกทุกคน อ๋อเหอ โอเคทุกคน โอ้โห ปลาดุมากครับผมวันนี้อะไรกันครับเนี่ย เจอรี่สีเหลืองอีกแล้วครับผมทุกคน ตัวนี้ไซส์สองนะ ไซส์สองสวยๆแรงดีๆนะครับผม โอ้โหโคตรมันเลยวันนี้
ถ่ายรูปก่อน
เออ
เข้าคู่
หลุดไปแล้วยังจะกัดอีกอย่างเถื่อนไปลูก โอ้ยอยู่วิน เออมันต้องอย่างนั้น ซึมซึบเลยอะ นับแต้มนับแต้มหมดอะ ตัวแค่นี้กดดีชิบหายเลยนะ โอ้ หลุดพอดี
เหี้ยสวิงไหม
ตัวนี้ โลโอ๊ยทำไมน้ำมันเค็มจังวะ น้ำเค็มปี่เลย
เหรอ
อืม อย่าลืม
อ๋อ ผมลืมไปแล้ว
อืม จบทริปวันนี้อย่างสุดมันและโคตรบันเทิงนะครับต้องขอบคุณแจ็คกี้นะครับผม
ครับผม
เจ้าถิ่นที่พาผมมาที่นี่อีกครั้งนึงนะครับโคตรมันโคตรบันเทิงเลยวันนี้
เจ้าถิ่นพามาเช็คอิน
พามาเช็คอินนะครับผม
ใช่
บางค้า
รอบหน้าไม่ให้มาแล้วนะ
ไม่ล้าแน่นอน
เออ
<laughs> เอาแล้วตื้อเมื่อกี้ตื้อ
ตกกันเยอะเหลือเกิน
ผลประกอบการวันนี้ก็โคตรบันเทิงนะผมก็ได้สี่วินได้สามนะครับแจ็คกี้ได้เจ็ดนะครับผมและคุณยูซัดไปหกปลารวมยี่สิบตัวนะครับเหลือจะเชื่อนะครับชะโดคลองบางค้ามันเป็นอะไรที่ผมไม่เคยเจอเลยนะแบบกัดเดือดขนาดนี้นะครับ และติดตามพวกเราได้ในทริปต่อไปครับผมทริปนี้กลับก่อนครับผมบ๊ายบาย
เดี๋ยวต้องไปเยือน KTP บ้าง
ได้มาเลยมาเดี๋ยว
ผมไปเหงามาแล้วผมไปเหรอ
<laughs>
ผมก็ไปเหงากันนะ